สวัสดีครับผม ช่วงเช้านี้ไอ้เก่งได้ฟังข่าวนะครับผม ตี้ร้านอาหารแห่งหนึ่งตี้ชะอำก่อครับผม ตี้มีหนุ่มขับรถบีเอ็มนะครับผม สีขาวนะครับ แล้วเปิ้นได้ต่อว่าพนักงานของร้านนะครับผมว่าเป๋นคนตุ๊กนะครับผม หรือว่าไอ้คนจนนะครับผม กำนี้ได้ยินแล้วมันสะเทือนใจ๋นะครับผม สำหรับคนตุ๊กหรือว่าคนจ๋นอย่างไอ้เก่งเขานะครับผม แต่ถ้าท่านใดที่มีฐานะไป ก็บ่สามารถที่จะมาแบ่งชนชั้นนะครับผม เพราะว่าความเป๋นมนุษย์นั้นเต้าๆ กั๋นนะครับผม ถ้าท่านแบ่งชนชั้นแบบนี้แล้ว มันฟังดูแล้วบ่สบายใจ๋นะครับ ตี้ท่านจะมาด่าว่า มึงจนไงอั้นอี้นะครับผม คนจ๋นหรือว่าคนรวยหรือว่าคนตุ๊กนะครับ ก็คือคนเหมือนกั๋นนะครับผม แต่ท่านมาดูเหยียดหยามคนตุ๊กนะครับผม อย่าไปลืมนะครับ ถ้าหากว่าคุณมีตังค์ แต่ถ้าคุณบ่มีคนตุ๊กทำทุกๆ อย่างหื้อคุณ คุณบ่สามารถที่จะใช้เงินคุณนะเป๋นประโยชน์ได้นะครับผม คำว่าเงินนั้นซื้อได้ทุกอย่างก็จริงนะครับผม แต่เงินซื้อศักดิ์ศรีของความเป๋นคนบ่ได้นะครับผม ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคนรวยหรือว่าคนตี้มีฐานะนะครับ ดูถูกคนจ๋นหรือว่าคนตุ๊กนะครับผม สำหรับวันนี้บ่มีหยังมากมายครับผม แค่อยากมาระบายว่าก๋านแบ่งชนชั้นแบบนี้ ไอ้เก่งบ่ค่อยจะหันตวยนะครับผม ซึ่งไอ้เก่งก็อยู่ในกลุ่มคนตุ๊กหรือว่าคนจ๋นเหมือนกั๋นนะครับผม ถึงมาขอระบายนะครับผม เห็นใจ๋นะครับ เห็นใจ๋คนตุ๊กอย่างเฮากั๋นนะครับผม ตี้โดนคนรวยเปิ้นแบ่งชนชั้นนะครับผม สำหรับวันนี้บ่มีหยังมากมายครับผม แค่อยากมาระบายนิดนึงครับผม ขอบคุณครับผม ตี้รับฟังครับ